เอาลูกมัน
เออ
ไหน
หามาแล้วสี่ข้อนะคะเดี๋ยวไปนุกกัน
อ๋อมาซีซีคอนที่ฮาร์เบอร์แลนด์ น้องเอ๋ยมาเล่นใช่ไหมลูก
นี่ค่ะ ที่แม่ตั้ง
โห โอ้ย เข้ามาห้องไหนเนี่ย เอ้ยอากระโดดเลย ถึง เออเย่มาทางนี้ลูกมาทางนี้ แล้วเล่นอันนี้เหรอ เอ้ย เดี๋ยวเอ้ยเล่นสไลเดอร์อีกไหม ไม่แต่น้องเอ๋ยต้องค่อยๆเดินสไลเดอร์ลงมาไงลูกนี่ไงอันเนี้ยอันเล็กอันเนี้ยเดี๋ยวแม่รอโอเคป่ะ เนี่ยอันเนี้ย อ่ะปีนขึ้นไปก่อน อ่ะน้องเอ๋ยปีนขึ้นไปนะเดี๋ยวแม่รอข้างล่างนะ น้องเอ๋ยลงมาเลย <laughs> เอาอีกไหมเอาอีกไหม อ่ะเอาอีกค่อยๆเดินขึ้นไป อ้าวน้องเอ๋ยมาแล้ว ลงมากอดอกไว้ลูก เออ <laughs> เอาอีกเหรออ่าไม่กลัวแล้วใช่ไหม
เอาอีก ไม่กลัวแล้วค่ะ
อ่า <laughs>
มาไหม ทำไมมันช้อน
สนุกไหมอันเนี้ย อ่าเดินไปเอาใหม่อีกรอบนึงไป ค่อยๆเดินนะคะ มาแล้วน้องเอ๋ยเต็มตัวลงแล้วน้องเอ๋ยเต็มตัวลงแล้ว กอดอกไว้ลูก เออ <laughs> เอาอีก
เอาอีก น้องเอาอีก อ่ะเดี๋ยวพี่ไปบ้างก็ได้ไปดู
อ่าน้องเอ๋ยเปลี่ยนอันแล้ว กอดอกด้วยลูก เอาลงมาแล้ว
ขอนอนได้ไหม
<laughs> นอนยังไงนอนยังไง นอนได้แต่ต้องกอดอกด้วย เข้าใจไหมโอเค เออ ขึ้นไปเลยเดี๋ยวลงมาพร้อมกัน นี่อันนี้ลูกอันนี้อันนี้ค่ะ อ่ะเดินเลย ไปไม่ทันแล้ว เอานั่งเลยนั่งเลยนั่งเลยอ่ะนั่งนั่ง นั่งได้เปล่า ไม่ได้ อ่ะอะไร เออเออไม่ได้อ่ะไปไปไป นี่ไงกระโดดดึงดึงนี่ไงจ้ำจ้ำ เออกระโดดเลย เออเออเออ โอ้โหโอ้โหโอ้โห มาแล้ว น่ะไปเล่นสไลเดอร์สีเหลืองอันเล็กกันลูกปะ ขึ้นทางนี้ลูก อ่ะน้องค่อยๆปีนไป ปีนอันนี้ไงลูกเหยียบอันนี้ไงคะ นั่งก่อนนั่งค่อยๆนั่งค่ะเออ <laughs> ค่อยๆนั่งลูกไม่ต้องรีบ กอดอกด้วยค่ะโอเค เออ <laughs> อ่าโอเคโอเค โอ้ นี่ไงน้องเอ๋ยหุยลูกบอลลอยได้ยังไงอะ เอ๋ยดูนี่ดิ เออ <laughs> เฮ้ยลูกบอลลอยได้ไงอะ เออ เอาเข้าไปเลยเลยเอาเข้าไปเลยเลยเลย เร็วเร็วเอ้ย โน่นลูกบอลมันจะไปอยู่ข้างบน <laughs> น้องเอ๋ยยืนรอเหรอลูกอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะหล่นมาแล้วอุ้ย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  จะหล่นมาแล้วน้องเอ๋ยยืนรอไว้ ยืนรอไว้ยืนรอไว้ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว เออยืนรอไว้สิลูก เอ้ยอย่าหล่นละลูก โอ้ย เดี๋ยวหล่นแล้วขยับไปอีกน้องเอ้ยขยับไปอีกขยับถอยหลังไปอีกหน่อยขยับถอยหลังไปเออ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว อีกแป๊บนึงอีกแป๊บนึง ใกล้แล้วน้องเอ๋ยรอก่อนยืนรอไว้ก่อนจะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว
ทำไมมันมันไม่ตกอ่ะ
เดี๋ยวสิยืนรอแล้วจะตกแล้วลูก ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เล่นอันนี้ก่อนไว้ลูกมันตกใส่หัว
จะหล่นแล้วน้องเอ๋ยยืนรอไว้ ยืนรอไว้ยืนรอไว้ ยืนรอไว้ยืนรอไว้ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ยืนรอไว้ เอ้ยไปยืนรอไว้ดิลูกจะหล่นแล้วเอ้ย ยืนรอไว้ยืนรอเย้ เอ้ยจะตกแล้วเราไปยืนรอไว้ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ยังไม่หล่นมาเลยยังไม่หล่นเลย ใกล้แล้วเอ้ย ยังไม่หล่นมาอีก ใกล้แล้วลูก เอ้ยหล่นแล้วเร็วมายืนไว้ มันไม่หล่นสักที ไม่หล่นสัก ใกล้แล้วเออยืนรอไว้ เย้ เอายิงเลย โดนไหมโดนไหมเอาใหม่เอาใหม่ ใส่นี่ เอ้ยนั่นไง เอาใหม่เอาใหม่
แม่บอกให้บอกอย่าทำสิ
เอ้ยให้โดนดาวสิลูก หนูก็เล็งดีๆสิลูก ไม่เห็นโดนเลย
อันนั้นเป็น ต้องต้องต้องดู
เออ
ไปอ่ะ
เอายิงเร็ว มันใส่ทีละลูกลูก หมุนได้ด้วย เออยืนยืนได้เหรอ อ่ะแม่หมุนให้นะเออยืนดีๆนะ อ่ะนั่งอ่ะ เฮ้ย ปื้อ อ่ะเอ้ย ขี่ที่ตัวอะไรอ่ะ แม่นั่งหนึ่ง <laughs> หมุนนี่ไงต้องหมุนแบบนี้ โอ้โหอันนี้ขี่อะขี่อะไรอันนี้ขี่อะไร น้องเอ๋ยขี่อะไร
น้องโอเค
อุ้ยเป็นดูตรงนี้ตรงนี้มีที่จำเปล่า อุ้ยมีปลาด้วยเอ้ยนี่ไง นี่ไง อุ้ย
แล้วแม่บอก
ไปทางนู้นดิไปทางนู้นดิ ก้าวกระโดดเออ เออข้ามไป ข้ามไป ข้ามไป น้องมานี่ก่อนน้องมานี่ก่อนลูก ข้ามไปข้ามไป อ่าเดี๋ยวรอน้องเอ๋ยลงมา โอ้โห เร็เร็วไหมแรงไหม
ได้แล้ว
ไม่แรง เอาอีกไหม เอาแล้วน้องเนยเดินมาแล้วเดี๋ยวน้องเอ๋ยจะเล่น ลงอุโมงค์สีขาว ดูสิ <laughs> ระวังหัวโดนนะลูกไปดูตรงอื่นมั่งปะ
เฮ้ยขอ
ตรงไปดูโซนนู้นไหม
ไปดูบ้านบ้านโรงเรียนได้ไหม
อ๋ออันนั้นต้องออกไปแล้วลูกจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดูเดินดูโซนอื่นมั่งสิ
เฮ้ยขอหนูขอ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่ารถดุกดิก อ่าเล่นไป เอ้ยมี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 ไอ้นี่ด้วยนะ เล่นอันนี้ไหม
คอมพิวเตอร์เหรอ
เออสกูตเตอร์เอาสกูตเตอร์ไหม เดินทางนี้ค่ะเดินทางนี้ อ่าสกูตเตอร์เนี่ยไปไปหยิบอันนึงเร็ว เนี่ยแล้วน้องก็ดุดเข็นไปตามลูกศรเลยลูกเข็นไปตามลูกศรเลยแล้วก็วงกลับมานี่น้องน้องดูก่อนไปทางนู้นค่ะ ตามลูกศรสิลูก เนี่ยเนี่ยไปทางนู้นไปอ้อมตรงนู้นค่ะไปเลย เร็วมาเลย เออ อ่ะน้องเอยลากขึ้นไปอ่ะนะแม่ช่วยลากไหม อ่ะลากขึ้นไปได้ไหมอ่ะน้องเอยน้องเอย อ่ะลากขึ้นไป ลากขึ้นไป เก่งมากขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นไป <laughs> อ่ะลากขึ้นไป อืดเดี๋ยวแม่ช่วยอืด โหเส้นทางไกลมากเดินขึ้นไป เอา อ่ะพี่เขามาช่วยแล้ว น้องต้องจับขอบดีๆนะลูก <laughs> ทำไมมัน ทำไมมันช้าจังอะ เอาอีกไหม เอาอีกไหมเอาอีกทีดิเอาอีกทีไป เดี๋ยวแม่ช่วยเดี๋ยวแม่ช่วย จับไว้ดีๆลูก ไปแล้ว เออ เอาอีกไหมเล่นกับแม่ไหมแม่เล่นด้วยคนละอันเอาป่ะเอาป่ะ สีเหลืองต้องไปเดินขึ้นไปแล้วไปซ้ายลูก ขึ้นไปทางซ้ายได้เลย เออ เจ็บตูดเปล่า เจ็บตูดเปล่า อันนี้เล่นไม่ได้ลูกสูงเกินไปสำหรับน้องเอยลูก เนี่ยน้องเอยไต่ขึ้นไปเร็วแล้วตีละครั้ง ไต่ขึ้นไปค่อยๆไต่ขึ้นไปแล้วตีละครั้ง ต้องเหยียบเหยียบสีดำมาลูก ไม่เอาหรอกกลัวอีก เหนื่อยยัง อ่ะเดินไปดิงูงู โอ้ยงู
โอ้ยร้อนเหนื่อยจังเลยวันนี้น้องให้มาเล่นฮาวก็เรียนมันเหนื่อยจังเลย
เหนื่อยจังเลย สนุกไหมคะวันนี้
สนุกค่ะงูอยู่เหนื่อย
สนุก โอ้ยเดี๋ยวดูเหงื่อก่อนสิโหยหัวล้านเลย ไหนดูก่อน สนุกมากไหมคะวันนี้
สนุกมากเลยค่ะ
เหรอ แล้วไง เดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วใช่ไหมคะ เหนื่อยแล้วใช่ไหมคะ bye bye เพื่อนๆก่อน
ใช่ค่ะ ขอเล่นห้าสี่สิบนาที
อ๋อห้านาทีใช่ไหมคะโอเค
ใช่ค่ะ
bye bye เพื่อนๆก่อนค่ะ
บ๊ายบายไปเล่นของก่อนนะคะ
bye bye